โอเคครับ นะครับที่กำลังรับชมนะครับผม ใครที่มีปัญหานะครับเกี่ยวกับการ แตกไฟล์โฟลเดอร์นะครับหรือไฟล์ zip ไม่ได้นะครับ ตัวอย่างเดี๋ยว ใส่เนาะเวลาเอาจริงมันไม่ได้อ่ะตัวอย่างนะครับ นี่ครับ extra file extra here ก็ได้นะครับ ปรากฏว่ามันขึ้นแบบนี้มาใช่ไหมครับ วิธีการแก้ง่าย ๆเลยนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็ให้เราเปิด Google มานะครับ แล้วก็ พิมพ์ พิมพ์นี้นะครับ เซเว่น zip ครับ พิมพ์ว่า เซเว่น zip download นะครับ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ ตามเวอร์ชัน Windows ที่เราใช้งานอยู่ของผมจะเป็น หกสิบสี่ บิต ตัวนี้นะครับก็ดาวน์โหลดนะครับพอดาวน์โหลดเสร็จปั๊บนะครับ เราก็ทำการติดตั้งเลยนะครับ ติดตั้งติดตั้ง yes กด install นะครับ ติดตั้งง่ายมากนะครับ อันนี้ก็ถือว่าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กด close ออกนะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ เราก็มาที่โฟลเดอร์นะครับ ที่เราจะต้องการแตกไฟล์นะครับ ก็ให้เราคลิกที่ขวาโฟลเดอร์นะครับ แล้วนะครับไปเลือกอ่ามันจะมีอันนี้ขึ้นมาครับ เซเว่น zip ขึ้นมานะครับ เราก็ทำการกดแยกไฟล์ แยกไฟล์หรือแยกไฟล์ก็ได้นะครับ มันก็ได้ แล้วก็กดลงครับผม นี่ครับผม นี่คือวิธีการแก้ง่าย ๆนะครับสำหรับใครที่ไม่สามารถแตกไฟล์ zip ได้นะครับ ก็ลองไปใช้ เซเว่น zip ดูนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ